สวัสดีครับวันนี้ผม c4 เมืองไทยอีกครั้งครับ ตอนนี้ก็สู้กันในปักธงวันรองสุดท้ายนั่นคือวันที่หกของเรานั่นเอง แล้วตอนนี้ผมก็ยังอยู่ top หนึ่งอยู่นะครับ เหมือนจะโดนแซงคือที่สามเนี่ยคือเขาแข่งกับผมอยู่นิดๆหน่อยๆอ่ะประมาณหมื่นสองหมื่นแล้วพี่เซอร์จิโอเนี่ยเขาขึ้นมาเหมือนจะเอา top หนึ่งจากผมแต่ผมไม่ยอมไงแล้วผมเพชรผมเหลืออีกไม่เยอะนะครับไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอดูแต่ห่างกันอยู่สองหมื่นแล้วคือผมยัดบัตร Diamond Royale กับหัวปืนไปนะครับทีแรกผมอยู่เก้าแสนไงแล้วทีนี้เก้าแสนแบบโหเขาเก้าแสนไปเลยคนนี้ก็สวยอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับอันนี้คือตอนนี้ ยี่สิบสามจุดห้าสิบเก้า ไม่รู้ว่าจะโดนแซงหรือเปล่ากดรีไปหนึ่งรอบไม่น่าโดนแซงนะผมน่าจะเป็นที่หนึ่งของสายในวันที่หกนะ
ห้าวิห้าวิสุดท้าย
โดนแซงหรือเปล่าไม่น่าโดนแซงแล้วนะครับน่าจะชิวๆแล้วแหละ
สอง หนึ่ง หมดละ
ไป เฮ้ย อ่าเรียบร้อยฮะ ปิดไปอย่างสวยงามครับแม่ซีโฟร์เมืองไทยเก็บไปในวันที่หกรีเกมเลยไหม
แล้วพี่ผมท็อปหนึ่ง
เปิดตัวแล้วกับความยิ่งใหญ่ที่คุณหรือคนไหนๆก็ไม่ควรพลาดแฟเรสเตรียมเผชิญหน้าทุกความกลัวในภาพยนตร์ live action จัดเต็มแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน จากภาพยนตร์เรื่องไหนๆของ Free Fire และพิเศษสุดยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ตลอดทั้งเดือนอีกด้วยแฟเรสรับชมพร้อมกัน สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า ผ่านช่องทาง Facebook YouTube ไอ จี Twitter และ TikTok ที่ Garena Free Fire ที เอช
อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับวันที่หกตอนนี้สกอร์ยังไม่ออกมานะครับคือวันที่ห้านี่พี่โก้ เค ทู เจ เขาสู้ไปแบบอืมโคตรโหดใครที่รับชมคลิปพี่โก้อยู่นะคือสู้กันโคตรเดือดเกือบล้านอ่ะเห็นไหมครับแต่ละวันก็แต่วันของผมนี่จะประมาณ เจ็ดแสน ขึ้นเกือบเรียกได้ว่ารองของวันที่ห้าเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าขึ้นไป เจ็ดแสน ก็ต้องรองจากวันที่ห้าอยู่แล้วครับเพราะว่าวันที่ห้าคือเดือดที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ top หนึ่งถึง top ยี่สิบคือตอนนี้วันที่ห้าคือเดือดสุดแต่วันที่เจ็ดนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะเดือดเหมือนวันที่ห้า หกหรือเปล่ามันจะเป็นห้า หก เจ็ดที่เดือดหรือเปล่าอันนี้ต้องรับชมกันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ผมก็น่าจะได้ปักธงแบบชัวร์ๆแล้วล่ะครับก็ต้องรอของเข้าตัวครับเดี๋ยวถ้าของเข้าตัวแล้วเดี๋ยวผมมาต่อนะครับทุกคน ช่วงนี้ผมไปนั่งรอชิวๆจิบกาแฟ
A few moments later.
มาแล้วครับตอนนี้ก็ผ่านไปเที่ยงคืนสิบห้านาทีแล้วครับตอนนี้ก็กล่องจดหมายผมก็ขึ้นสีส้มแล้วเนาะหลังจากที่รีเกมไปหนึ่งรอบก็ นี่ สวัสดีผู้รอดชีวิตคุณคือยี่สิบอันดับแรกก็เหมือนเดิมอะครับที่ผมก็เคยกดรับไปแล้วแหละอ่ารับรอบสองจะเป็นอะไรไป
เหมือนเดิม ขออีกสักรอบอีกสักรอบไปอีกสักรอบไป
นี่
ใส่เลย
ได้มาแล้วครับทุกคน
เอ๊ะ เอ๊ะจริง
เฮ้ย ฉันน่ะ จะเป็นให้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูสกอร์ก่อนนะครับว่าจบไปที่หนึ่งจริงไหมนี่ไงครับจริงๆถ้าใครดูคลิปผมที่ผมปลอมตัวไปปั่นคนก็ชื่อนี้เลยนะครับก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วผมตั้งชื่อเป็นอะไรนะแล้วก็ที่สองก็เป็นพี่เซโจนะครับจบไปที่ เก้าแสนสองพัน เพชรของผมจบไปที่ เก้าแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เพชรแล้วก็ตามนี้เลยครับ top ยี่สิบจบที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เพชรโอ้โห ผมว่าหนักรองลงมาจากวันที่ห้าเลยครับเพราะฉะนั้นวันสุดท้ายผมว่าถ้าผมให้ให้ผมเดานะผมว่าน่าจะหนักเหมือนกันครับเพราะว่าหลายหลายๆคนก็น่าจะคิดไปเอาวันสุดท้ายมันก็เลยแบบอาจจะไปรวมตัวแบบสายเติมจริงๆสายแบบปาดหน้า
And his name is John C.
ส่วนใหญ่ก็จะปาดกันนะครับก็คือปาดก็คือรอยัดเพชรทีหลังไม่ได้เติมก่อนรอใกล้หมดเวลาแล้วก็เติมแข่งกันนะครับแบบนั้นคือสายปาดนะครับแหมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปแอคโซนกันเลยดีกว่าครับมาครับคุณซีเรียลกาวิตี้กับยูโน่ครับแหมเข้ามาในโซนที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีแรกผมก็ว่าจะไม่เอาอะไรเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าด้วยความที่ว่ารหัสมันก็ครบหมดทุกอย่างนะของมันก็พร้อมอ่ะผมอัพพอดีลูกซองอ่ะมันมามันมาก่อนปักธงแล้วทีนี้ปืนอัพผมก็ครบพอดีหกกระบอกจากที่ผมไล่เก็บตั้งแต่หนึ่งกระบอกแล้วตอนซื้อมาคือมันมีแค่ เอ เค กระบอกเดียวนะครับตอนนี้ผมก็ไล่เก็บหมดละตอนนี้ก็ได้มาปักธงพี่เรียบร้อยครับปักธงเฮ้ยมีคนบอกแน่เหมือนรู้โอ้ยสู้กันแบบโคตรเดือดครับวันนี้
ใช่ใช่
เป็นไงนี่โปรซองควงใครอยากเข้าแก๊งตั้งชื่อเลยครับ <laughs> อ่าเป็นไงเสื้อแรงแดงได้เรียบร้อยออกต๊อกต๊อกแข็งเลยแข็งเลยคราวนี้ไปห้องต่อไปดีกว่าเข้ามาในโซนเฟียตายอีกห้องหนึ่งนะครับ
ซีโฟร์นะ ห้องนี้รู้สึกเงียบเหงามากเลย
เต้เฮ้ยแอคแอคท่าปืนก่อน
ไม่มี เอ เค พี่
มีอะไรล่ะกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยเอ้โนโนมายืนใกล้มายืนใกล้มายืนใกล้พี่น้อง
มีสกา
ครับเอามาเนี่ย
ไม่เธอก็ต้องบอกว่าคาพี่ดิ
ครับพี่ครับ
เอ้ดีมากดีมากลูกน้อง ซี โฟร์ เฮ้ย
ไม่ได้บอกตอนไหน
เขาจำเขาจำผมได้ไงอ่ะทั้งที่ผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วไหนต้องปักละเอ็ดโฟดาวเฮ้ยถ่ายแรงแกนน่าจะยังเป็นแรงแดงเหมือนเดิมนะครับผมว่านะแต่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะครับว่าถ่ายเป็นแรงแดงเหมือนเดิมหรือเปล่ามีคนให้ดอกไม้ได้วยมันมีท่าให้หัวใจดิกดกดท่านี้ได้ปะเอ๊น้องหัวแคนเจ็ดโอ้โซนวีตายก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมติดตามพี่อยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหข้อความหายเลย
ก็ความหายโคตรไวแล้วออกไม่ได้นี่ไงออกได้แล้วเฮ้ยหรือว่าธงมันดูใหญ่ๆไปวะรอบนี้เขาปรับขนาดธงปะเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยจีบสาวด้วยราชาหม้อโซน <laughs> ใครครับเนี่ยเฮ้ยราชาหม้อโซนเฉยนี่นี่กดท่าเอ็กได้ทำ
อืมเอาสุดอะเอาสุดอะ
เฮ้ยอะไรเนี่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 ย นายนายอ่านกันใครวะเนี่ยอ๋อปลอมตัวมานี่หว่าปลอมตัวมา
ใช่
เห็นเขาพิมพ์อะไรไม่รู้เมื่อกี้
ไม่รู้ผมดูไม่ทัน
อ่านไม่ทันเหมือนกัน กด add เพื่อนมาด้วยก่อน เรา
เราก็มี
เราก็มีเรา
ก็มี
<laughs> เรามีอะไรอยู่ดูเปล่าเรามีอะไรอยู่ดูเปล่ามาเปลี่ยนห้อง มากดกดท่าปืนนะหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ อ่า
โอ้
หนึ่งสองสาม เจ็ดโคตรเอาโคตรตึงโคตรอันตราย นี
ข้อ่เท่ข้ออันตราย
หัวหน้าแก๊ง ซองควง
ควงซอง
รู้สึก ซองควงซองควง มาท่าต่อไปหนึ่งสองสามเจ็ด
มาโค้ดควงซอง
แอคหน่อยละกันแหมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ของมันร้อนอ่ะ
ของมีมันต้องแอคของมีมันต้องแอค
มาหนึ่งสองสาม นี่เป็นไง เอ็กแปดก็มี ไปอีกท่าหนึ่งหนึ่งสองสาม
เออ เห็นละ
เดี๋ยวลูกโคตรเอาอ่ะคน นี่ผมยังไม่ได้โชว์ท่าอีกท่าหนึ่งไปหนึ่งสองสาม
ติดจ้าสวย
เฮ้ยเขามีปักธงชัวร์แบบนี้เขามีปักธงชัวร์
ๆละที่นีรถซิ่ง
เอออะไรเนี่ยลิชิดีสวยสิ <laughs> เจโดเฮ้ยต้องปรับแบบย้ำๆไง
ให้มันเร้าใจ
เน่
เพิ่มความเร้าใจไปหนึ่งสเต็ป
ใครสอนผมปักแบบนี้ผมผมจำได้นะคนคอมเมนต์น่ะ คนที่เคยคอมเมนต์ <laughs> มีน้องคนหนึ่งให้ผมปักแบบรัวๆไงแบบทำเหมือนคนอื่นปักกับแบบปักแบบรัวๆให้เสียงมันรำคาญคนอื่นอ่ะ <laughs> ไป
เฮ้ยเจออีกแล้วหมวกเอฟ
เอาดี
หัวบาวานอีกแล้วเย็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จนกัน
สวัสดีครับ
ว่า
สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
สวัสดี ตึง
สวัสดีค่ะ
วิ
อืม
ผม
ผู้ชาย
แค่ ทีทู
พี่
เจ นี่หว่า
เจ้าครับพี่เจ้าไอดอล
อ่าใช่แล้วครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมไอดอลครับ
บ็อกซิ่งเลยไง
ผมไอดอลครับผมไอดอลครับ
เอา เอาไปไหนล่ะ
ไปเอากุญแจเขาฟ้า
เอา
นั่นนะ
ในบ้าน
เจอมาไหน
อันนี้อันนี้ช่องอะไรครับผมช่องอะไร
อ๋อ ผมไม่มีช่องครับผม
ไม่ใช่หรอ
ที่
ใช่เหรอ
แม่
ใช่ครับ
เออเราเรามีท่าปืนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อ๋อ ไม่มีครับ มีแต่ท่านี้ครับ
ร้องไม่มีอ่ะตอนเต้นอันเต้นอะไรอยากจะแคปภาพ
อืม
เนี่ยมีแต่ท่านี้ครับ
โอ้ยจะแคปภาพไปเฉย
แอกเลยไง
แล้วช่องอะไรเนี่ยนายอ่ะ
อ๋อ ไม่มีช่องจริงๆครับ
โอ้ยอย่าอย่าเหอะร้องแหละ
จริงๆจริงๆจริงๆไม่ได้ขี้โม้ครับ
ช่องคลอดอ่ะมีมีช่องคลอดไหม
อ๋อ ผมไม่มีครับ ผมไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อ ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
อะไรนะครับพี่
ถ่ายรูปได้เปล่า
ได้ครับ ได้ครับ เฮ้ย ผมเป็นซุปตาตอนไหนเนี่ย มีคนขอถ่ายรูปด้วย
ขอทำคลิปด้วยได้ไหม
เฮ้ย ได้ ไม่มีปัญหา
ทำคลิปคุยเลย
เออ
อะไรคือ
เอาแล้วเอาแล้ว ยกที่หนึ่ง ยกแน่นอนแหละ
เออยังมีช่อง
พี่ชายอุ้ยคนดังบ้า
มึงมึงมึงอย่าทำเสียงตอแหลอีดอก
เออจริง
เอา
เนาะ ใช่ใช่ใช่
อะไร
ก็นี่ไงพูดก็พูดด้วยกันนี่ไง
กูก็พูดปกติของกูอีดอก
ยายยายยายอะไรอะไรวะมึงปกติของมึง อย่าพูดตามกูดิให้
เดี๋ยวพูดตามคุณดิให้
มึงจะเอาเวลามึงไฟปะล่ะ
กูจะเอาว่าล่ะมึงไฟปะล่ะ
มึงดูปีดอกไอ้เหี้ยแม่งปากกระเบนน้ำจืดมึงหุบปากไว้มึงอย่าห่าวตามกูเด้
โอเคโอเคโอเคไม่พูดตามก็ได้
อ่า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 อืมกูเล่นไม่ดูรุ่นเลย
แล้วทำอะไรกันอยู่
บอกว่า
เสือก
นั่งแดกขี้ค่ะพี่
ฮะ
นั่งแดกขี้
ทำไมไม่ให้เพื่อนกินด้วยอ่ะ
ไอ้นุ่นกินขี้ไป
ผมพอดีผมกำลังขี้อยู่ครับขี้เพื่อน
ใช่เหรอ
เหี้ยมาก
ทำไมไม่แบ่งเพื่อนกินบ้างอ่ะ
กูไม่อยากแดกเลยอีดอกขี้ซะมากเหี้ยนุ่น เอาที่แมว
เห็นไหมเพื่อนอีกคนรับไม่ได้เลยเขาออกกลุ่มไปแล้ว ทำไงเนี่ย
ไอ้แพ้แมวมึงกลับมาเลยแมว
เพื่อนกูหาย
เออไม่เอา
ไม่ได้ด่าหรือเปล่า
กูเกรงใจใช่ไหมเอออีดอกกูพูดเหรอนี่ยังกู
มึงเขาซอยคลิปมึงเขาซอยคลิป
ร้องสคริปต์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 
คืออะไร
มึงเป็นเออถามจริงยี่
พูดมึงพูดมึงอย่าหยุดพูดมึงพูดต่อไปอีดอกแม่งมึงหยุดพูดกูตบปากมึง
ร้องสคริปต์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 
พูดมึงจะหยุดทำไมคิดแค่อีดอกถ้าปักตั้งแต่
นี่ ปักธงแล้ว
โอ้ยเท่คนดังมามึงระวังมึงระวังเป็นคนดังนะเว้ยมึง
ตก แค่เขาจะประจานกูอีกแล้วเว้ยเขาเขาเขาจะประจาน
เออจริงด้วย
จะมาจัดเปล่าเฮีย
กูอีกแล้ว
เออเขาเขาจะประจานหรือเปล่าอ่ะ
เออเขาจะประจานกูอีกแล้วว่ามึงกูโดนประจานมาหลายรอบแล้วนะกูจะร้องไห้แล้วเว้ย
อ้าว
โอเคไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเคไม่ประจานไปละไปละไปละ
อินตัว
เสียงเหมือนนะนะนะเลย
เจอสาวๆ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะบอกเรื่องที่ผมเติมปักธงหรือไม่เติมปักธงมีคนถามใน Fanpage เวลาผม stream เกม Free Fire ก็จะมาถามเฮ้ยพี่โฟครับเอาปักธงหรือเปล่าสรุปก็คือเอานะครับเอาในวันที่หกเลยนะซึ่งก็หนักพอสมควรนะครับนี่เลยครับ scoreboard ก็ตามนี้เลยครับตั้งแต่ที่หนึ่งถึงที่หกวันนี้เป็นวันเป็นวันของผมแหละอืมสรุปแล้วก็คือผมเอาแต่จริงๆอ่ะใครที่คิดจะเอาก็คือต้องเตรียมเพชรมาเยอะพอสมควรอ่ะผมว่าเพราะว่ารอบนี้คือหนักกว่ารอบที่แล้วจริงๆครับใครที่ติดตามผมตั้งแต่ปีที่แล้วคือปีที่แล้วเนี่ยผมหมดไปแค่แสนหนึ่งหมื่นเพชรเองแต่รอบนี้คือโอ้โหหมดเยอะมากครับผมบอกตรงๆเลยอ่ะได้เวลาสมควรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอตัวลาไปนอนก่อนเพราะว่าคือตั้งแต่เติมปักธงมาเนี่ยผมนอนแค่สามชั่วโมงเองนะครับประมาณตั้งแต่ตีสามถึงหกโมงเช้าเองแล้วผมก็มาเติมปักธงต่อเลยก็คือรอดูอันดับด้วยนะครับว่าอันดับใน วันนี้มันจะแบบพุ่งไหมมันจะสูงเกินไปไหมผมก็รอดูการเคลื่อนไหวมันนะครับแล้วก็รอจนได้ปักธงเลยครับสรุปแล้วก็คือได้นะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอรับชมได้เร็วๆนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมแบบเสื้อแดงๆใครที่ดู TikTok ผม TikTok c4 เมืองไทยมี Account ปลอมด้วยนะครับอย่าลืมไปกด report ให้ด้วยนะเป็น Account ปลอมที่ก๊อปก็คือดึงคลิปของผมไปลงในช่องตัวเองเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับใครที่อยากช่วยผม report คือผมเตือนเขาแล้วนะครับแต่เขาไม่ฟังคนนี้ก็คือฝาก report ด้วยนะครับใครว่างเนาะช่องจริงต้องผู้ติดตาม สามแสนแปดหมื่น ขึ้นเท่านั้นแล้วก็จะต้องมีลิงก์ที่เชื่อมต่อกับ YouTube โดยตรงนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเพราะว่าผมทำ TikTok ก่อนมาทำ YouTube นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่าง่วงแล้ว ฝันดีครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับ